สบายดีพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง SABAIDEE Channel เด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นอีหยังเนาะนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่อันนี้คือว่าเป็นต้น สีไข่ต้นเนาะต้นสีไข่ต้นนั่นนี่ มันเป็น กินอันเดียวกันเลยเนาะกลิ่นหอม เป็นต้นสีไข่ต้น มันมีแต่แถวภาคใต้ ทางภาคใต้ของประเทศลาวนี่ มันจะมี มีมีดอก ดอกแบบนี้ดอกมัน เห็นบ่ มันมัวพี่น้อง บ่เห็น มันบ่กล้องบ่โฟกัส อันนี้สวนเทิงภู อันนี้จะเป็นต้นมะกระทืบลูง หรือว่า เขาเอิ้นว่าต้นหยังวะ ดอกตั้งป่า แต่ข้าวยังหน่อยเป็นบอนหาอยู่หากิน ฮะ ย่างเลาะทุ่งคือเก่าพี่น้อง ย่างเลาะป่าคือเก่า กล้องอาจจะสั่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนมันจะ มีน้ำยามนั้นยามฝนมันจะมีน้ำ อันนี้เขาเอิ่นเป็น นี่นี่นี่เห็นเห็นเห็นหมากตาปูพี่น้อง บ่แม่นหมากหยังเกาะหมาก ตากุ้งว่าหมากหยังวะ เขาเอิ่นเอาหมากหยังเกาะ สิลองพาพี่น้องมากินเบิ่ง อันนี้เป็นสมุนไพรบ้านๆนี่ นี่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  เห็นหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ โอ้มันมัว กล้องเฮาบ่โฟกัสพี่น้อง นี่ ส้มกุ้งเขาเอิ้นนะ อันนี้หมากมัน นี่ รสชาติมันจะเป็นหวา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 นส้มๆมามาลองกินเบิ่ง อืม เป็นสมุนไพรป่า กินได้พี่น้องมีหลาย คันว่ายอดมันนี่ ตัวนี้มันนี่มันจะส้ม มันส้มอันนี้ ใบจะคล้ายๆคือ เอ่อ อิหยัง คล้ายๆคือ ผักอิหยังก็ ลืมชื่อเลยเว้ย มันจะส้มอันนี้ อืม ส้ม อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็ส้มคือกัน อืม อันนี้แห้งส้มพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นต้น ต้นจำปาป่า ต้นจำปาป่าเอาบ่แม่นตัวนี้ต้นไม้แค้น ตัวนี้จะเป็นไม้แค้น แคดค่ายตัวนี้นะ อึดพี่น้อง ของอาหารป่าเป็นผัก นี่หลาย แต่ก่อนนี่ นี่นี่ต้นนั่นนี่ มันกินได้หมดเลย กล้วยป่านั่น ย่างต่อ เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นหมากต้องก็มีเด้ ต้นหมากต้องป่าหรือว่า ภาษาไทยเขาเอียงเอิ้นว่าอิหยังเกาะ อ่าต้นหยังน้อกระทกโลกก็บ่แม่นเว้ย หมากหยังก็หมากตองนะ เมื่อยนั่งพักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง หมากกาแฟนี่ตัวมันสุกแล้วก็สามารถกินได้พี่น้อง มันจะมีรสชาติหวาน เออเบิ่งก่อน หมากไม้ป่า หมากไม้ป่านี่ มันมีแต่มดเว้ย ต้นหมากตอง โอ้ยเจ็บกันคอพี่น้องเอ้ย โอ้ ย่างต่อ แนมเงยขึ้นบ่ได้เจ็บกันคอพี่น้อง คอตกหมอน อันนี้เราสิให้พาพี่น้องมาชมป่าเบิ่งป่า ตามพิธี บ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นคลองน้ำ คันว่าอันนี้ก็สามารถเฮ็ดนาได้เฮ็ดนาปีได้ ยามมัน เด้ ต้นกระทืบนี่ ภาษาไทยก็เอิ้นต้นกระทืบ ต้นหมากกระทืบลุง ภาษาลาวๆก็สิว่า ต้น ดอกตางป่านี่ อ่าเด้ ผักสะเม็ก สะเม็กก็มี สะเม็กก็มีอยู่ในป่านี่ นี่ อ่อนๆเลย กินได้พี่น้องกินได้ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดี